สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้เรามาเจอกับคุณครูโบ ในวิชาสุขศึกษา EP ที่ 1/1 เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเราทุกวันพฤหัสบดี แต่เอ๊ะ อย่าเพิ่งกดปิดนะคะ ท้ายคลิปเรามีคำถามค่ะ การเจริญเติบโตของเรานะคะ มักจะแบ่งเป็นช่วงวัย เขาบอกว่าทุกคนมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระยะถือกำเนิดเกิดในครรภ์ของมารดา แล้วคลอดออกมากลายเป็นเด็กแรกเกิด โดยร่างกายจะมีขนาดรูปร่างพัฒนาขึ้นไปตามวัยและอวัยวะต่างๆ ทำให้ ทำหน้าที่ได้อย่างซับซ้อนมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับช่วงวัยต่างๆของเรานะคะ มาดูกันที่วัยทารกค่ะ วัยทารกนั้น ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาเลยนะคะ จะตั้งแต่การปฏิสนธิตัวอ่อนฝังอยู่ในครรภ์ของมารดา 9 ถึง 10 เดือนนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดู วัยที่2 วัยแรกเกิดนะคะ ระยะที่ทารกเนี่ยคลอดออกจากครรภ์มารดาจนถึงอายุ 3 ปีนั่นเอง ต่อมาค่ะ วัยที่ 3 เป็นวัยเด็กตอนต้นหรือว่าเป็นเด็กปฐมวัยนั่นเอง จะมีอายุตั้งแต่ 3 ถึง 6 ปีค่ะ ระยะที่ 4 นะคะ เป็นวัยที่ 4 ก็คือวัยเรียน วัยเรียนจะมีระยะตั้งแต่อายุ 6 ถึง 12 ปีนั่นเอง อยู่ในช่วงวัยของเราหรือเปล่าคะนักเรียน วัยที่ 5 นะคะ คือวัยรุ่น โตขึ้นมาอีกนิดจะมีอายุตั้งแต่ 12 ปี ถึงอายุ 20 ปีค่ะ วัยที่ 6 นะคะ เป็นวัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่เนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ 20 ปี ถึงอายุ 60 ปีค่ะนักเรียน วัยสุดท้ายของเรา วัยที่ 7 นั่นก็คือวัยชรา จะมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ ต่อมาการเจริญเติบโตและพัฒนาการในด้านร่างกาย อายุช่วง 9 ถึง 12 ปี คุ้นๆไหมคะ ใช่ช่วงวัยของเราหรือเปล่า เรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเราค่ะนักเรียน มันมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย 1 ค่ะ น้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น 2 ค่ะ มีทักษะการเคลื่อนไหว คล่องแคล่วว่องไวเพิ่มขึ้น 3 ใช้อวัยวะของร่างกายของเราเนี่ยควบคุมสิ่งของ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมา 4 การประสานระหว่างมือกับสายตาทำงานช่วยเหลือกันได้อย่างดีขึ้น คำถามท้ายคลิปวันนี้ ถามว่า นักเรียนคิดว่านักเรียนอยู่ในช่วงวัยใดจากที่ครูกล่าวไปทั้งหมด 7 วัย เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ พิมพ์ชื่อแล้วตามด้วยคำตอบ คอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้บน YouTube ได้เลย แล้วส่วนคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ แล้วพบกันค่ะนักเรียน บ๊ายบาย